อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกาวิทูอนุตโรปุริสธรรมสารติสัตาเทวมนุษสานางพุทโภภควาติสวกขาโตภควาตาธโมสันติโกอกาลิโกเอหิปสิโกโอปะนายโกปจตังวีิตับโพวินยุหิติสุปฏิปโนภควาโตสาวะกสังโคอุชุปฏิปโนภควาโตสาวะกสังโคอายาญาปฏิปโนภควาโตสาวะกสังโคสามีจิปฏิปโนภควาโตสาวะกสังโคยา ที่ตั้งจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุคาลาเอสาภะกวะโตสาวกะสังโคอาวุนโยปาหุนโยทักขิโนโยอัญชริกรลเนโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโรกัสติจินนามณนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสันติสีเนหังมาตาปิตวะอาระหังปะ โอตันจามหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเทสิเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกินเนววาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชะนานะเยตมะนีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชะนา พระอุชนาปิยังมะมะสักกตาวาพุทธรัตนังโอสะทางอุตร,ระมังวรังทีหิตังเทวมนุษานางังพุทธเตเชนะโลโสตโสทีนาปันตนส,สันตุปัตวาสัภีทุกขาอุปสเมตุเตสักกตาวาธรรมรัตนังโอสะทางอุตรระมังวรังปะริราหูปะสะมะนังธรรม,มเตเชนะโล โสทินาปัตตันตุปัทวาสัพเพ,พระยาอุปสะเมนตุเตสกตวาสังฆารัตนงโอสะทางอุตตะบังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆตีเชนะโสทินานสันตุปัทวาสเีโรคาวุปสะเมนตุเต ติปิโสภควาอารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปโนสุกโตโรกาวิทูอนุตโรปุริสัทธามสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโภะควาติสวากาโตภควาตาธโมสันติติโกอาการิโกเอหิปสิโกโอปะนายโกปจตังเวติตโตยินวิญูหิติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆา ที่ตั้งจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคาลาเอสปะกวาโตสาวกสังโฆอวเนโยปาวเนโยทักขิเนโยอันชลิกะลานิโยอนุตตรังุญญกะนาโรกัสอาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนางอุปะสันติสีหังมาตาปิ โสุสัตถุโนทีปังกะเรเทเวุสุปโปสโเสรษีกินจิเทวสุสกะโรปัญชังสัจสมิงกินเนวกินเนวาทัตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเอสิทธิลาบังชาณาณเยมะนีจินดาปิยังจัทานังสัพเพชาณาพระอุชนาปิยังมะมะสกตะวาพุทธะรัตนังโอสัทถังอุตต ว่ามนุษย์นางพุทธ,ธเตชีณะโซธิตาชินัสันตุปัทวาสพีทุกขาวูปัสสะเมนตุเตสกตตวาธรรมรัตตนังโอสะทางอุตตะมังวะอุตตะมังวารังปะริราหูปัสสะมะนังธรรมเตชีณะโซธินานัสันตุป พระยาวูปะสะมตุโตเตสกตวาสังฆาระตะนางโอสะทางอุตมะวะังอุตมัะวะังอาหูเนยยางปาหุเนยยางสังฆารเตเชนะโสธินาตสัตุตปทวาตเพยโรวาวูปัสะตเุตุเตปิติปิโตอควาอรหังสัมมาสัมพุทธ ิชาจารนสัมปันโนสุกโตโรกาวิตุอนุตโรปุริสธรรมะสารติสัทธาเทวมนุษย์สังขพุทโธปะกวาสิติสวะขาโตปะกวาตาธมโมสันธิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะเนยิโกปจตังวิธิตาฟูวินยูหิติสุปฏิปันโนปะกวาโตสาวกสังโฆยายาภูจุปฏิปันโนปะกวาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนปะกวาโตสาวกสังโฆสามีจิตเป็นตบันโนปะกวาโตสาวกสังโฆยายาภูชุปติปัตโนาโตสาวะกสยุคยายาปติปันโนปะกวาโตสาวะกะสังโคสามีจิตเป็ โตสาวกสังโฆอคนยุปาหุนนยุทักกินอายุอัญจริกาลีโยอนุตรังปุญญกตุสังโกรัสาติจินดามณีปิยังมันตังยัสังถาสังโกนางอุปสันติสิเนทังปาตาปิตวาโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสุโนทีปังกะเรเทวสุโปเศรษฐิกินจิเทวเยสักโกไปปัจชังทัสมิงกินี วาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชะนานะเยนิจินดาปิยังจัตทะนางสัพพิเชนาพระอุชนาปิยังมากมาสักกตวะพุทธะรัตนนังโอสะทางอุตรังอุตะมังวะรังหิตังเทวามนุษยานัง พุทธเตชนาโสธินัสสันตุปัทวาสพีทุกขาวูปะสะเมนตุเตสกตวาธรรมารตะนางโอสาทางอุตตมะอุตตมังวรังปาริราหูปะสะมะนังธรรมเตเชนาโสธินานัสสันตุปัทวาสเีพยาวูปสสะเมนเต ตุเตสกตาวาสังขารัตะตนังโอสาทางอุตตะรังอุตตะมังวะรังหะอาหวเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสธินาสันตุป,ปัทวาสัพเพรุคาวุปสันนิพุต